หลัวเฟิง หลัวเฟิง ทุกเสียงเชียร์กึกก้องไปทั่วอารีนามนุษย์นับไม่ถ้วนจากกาแล็กซี่หลายร้อยล้านแห่ง ทุกดวงตาและทุกห้วงใจ ต่างจับจ้องไปที่ชายผู้ถูกขนานนามว่า ผู้สยบยุทโธปกรณ์เหยียนชินปิง ที่สุดแสนลึกล้ำ หลายคนเคยอ่านบทวิเคราะห์เกี่ยวกับหลัวเฟิง และหลงจุน ก่อนการประลองครั้งนี้มาแล้ว พวกเขารู้ว่าการปลดปล่อยอาวุธเหยียนชินปิง เพียงเล่มเดียวก็เปี่ยมด้วยพลังจนแทบไม่มีใครโค่นได้ แต่ตอนนี้หลัวเฟิง ดันปลดปล่อยออกมาพร้อมกันสองเล่ม กล้าหาญจนเกินกว่าจะคาดเดา ซาเวตกูร้องแผ่วต่ำ ราวคำรามในหน้าหนาวอาเขาย่างก้าวอันทรงพลังแต่ละย่างทะยานผ่านพื้นสนาม แม้สังเวียนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง กิโลเมตร จะสั่นไหวไปตามแรงโมเมนตัม ทุกย่างก้าวเขาเสมือนเทพเจ้าสงครามไร้พ่าย ซาเวจ สลายไป ใบมีดหนาอาบพลังงานสีดำเข้มพลิ้ววาบ กระแทกทำลายสายรุ้งทองคำของหลัวเฟิงด้วยแรงอันดุเดือด ภายใต้ดวงตาสีแดงมุ่งมั่นของซาเวจ เส้นแสงทั้งสองต้องแหกทางกรอนเป็นอนุภาคเมื่อกระทบ หลัวเฟิง แดง ดวงตาคมสั่นประกายเย็นเยือก กลยุทธ์สุดท้ายของเขา คือยืดหยุ่นความเร็วรุ้งทอง ให้ประสานกันจนคล้ายเกราะพลังกระจาย เมื่อเส้นแสงมากระทบดาบทองอีกครั้ง มันแหวกรักษาความยืนหยัดจนแทงทะลุผ่าน ซาเวตถอนหายใจกัดฟัน ใบมีดสีทองสองเล่มนั้นทรงพลังนัก แต่เจ้าต้องกระจายพลังงานเท่าๆกัน ถึงควบคุมมันได้เต็มประสิทธิภาพ แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเดิมเท่านั้น หลัวเฟิงหรี่ตา ลอยเด่นกลางอากาศ มาดูกันว่าเจ้าจะป้องกันได้อีกกี่ขน ซาเวชหัวเราะสถาน ฮ่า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 ในวินาทีนั้น เขาคว้างใบมีดคู่ใหม่ขึ้นฟ้า ใบมีดพลิ้วเป็นภาพพราเบลอ ราวกับป้อมลูกศรมหาประไลยบินตรงเข้าสู่หลัวเฟิง หลัวเฟิง หึง รุ้งทองคำเส้นเบาโค้งเลี้ยวสกัดกั้นใบมีดได้ทันทีเวลา พลันเสียงโลหะสั่น แดง ดามดาบพุ่งสะบัดกระเด็นไปตีโลหะด้านข้างสนาม บรรยากาศเงียบงันชั่วครู่ ผู้ชมพากันซุบซิบ เขากำลังทำอะไรนั่น ทิ้งอาวุธของตัวเอง จอมโหดผู้นี้ยอมแพ้แล้วหรือ คนบ้าจากภูเขารังมังกรดำสำหรับเขาแค่สองเล่มก็คือพายุ แต่เขายังเลือกที่จะวางมัน หลัวเฟิงยังนิ่งสงบลอยเด่นเหนือฝ่าควันกระสุนดาบ หลัวเฟิง Arc Light Arc Light แสงอาร์คพุ่งแผ่เฉือนอากาศจนบิดเบี้ยว เกิดเงาสะท้อนสองเงาคล้ายภาพสะท้อนของซาเวจ ยิ่งเห็นยิ่งสะพรึง ไม่มีใครคาดคิดว่า ท่ามกลางศึกยักษ์ปะทะ เขาจะปลุกการบิดเบี้ยวของกฎกำเนิดอวกาศระดับเริ่มต้นได้ ภายในกฎอวกาศนี้ แม้แต่การเคลื่อนไหวก็เปลี่ยนเส้นทางจนเกิดภาพซ้อน หลัวเฟิงคำรามลั่น ไปตายซะ รุ้งทองคำสองเส้นพุ่งออก จากนั้นแตกตัวเป็นดาบทองจิ๋ว สิบแปด เล่ม หมุนวนรอบซาเวจจนดุจพายุส่องแสง ดาบทองเล็กเผาผ่านโถงอากาศ ฟาดใส่ซาเวจอย่างต่อเนื่อง ทั้งพุ่งโจมตีและตัดเส้นแรงมวลตั้มจนเขาเสียจังหวะ ซาเวจส่ายหัว ชิ ฉันเร่งความเร็วได้เร็วกว่านี้ ถ้าเขาอยู่ไกลกว่านี้อีกหน่อย ฉันคงหลบทิ้งหมดแล้ว แม้จะโจมตีได้สองสามเล่มแรก แต่มิติดาบทั้ง สิบแปด ทำลายสมดุล โมเมนตัมของเขาพัง พลันสองปลานาคพลังงานสีทองสองตน ทุกลอมวลขึ้นมาทะยานตรงสู่เป้าหมาย หลัวเฟิง ตาย ดาบทองกระจัดกระจายเป็นรูปปลาทอง พุ่งปักเป้าซาเวจเข้าสู่ช่องว่างร่างกาย ทุกชั้นพลังถูกกระจายเมื่อปลาทองทั้งสองอัดจนบิดแทบขาด ซาเวจก็ฟันยกดาบใหญ่สูงขึ้น จากนั้นถลาใส่หลัวเฟิงในพริบตา พลังผสมระหว่างโดเมนโลกสายฟ้าและกฎอวกาศ ดุจพายุลูกใหม่ฟาดลง หลัวเฟิงคำรามลั่น ไปตายซะ ดาบทอง สิบแปด เล่มที่เคยแยกตัวออก พลังกลับรวมเป็นสองเล่มขนาบใส่ซาเวจ ฉับพลันรุ้งทองคำพุ่งย้อนเข้าใส่ ซาเวจตะโกน ไปตายซะ เสียงโลหะกระทบรัว ดัง เป้ง เป้ง ประสานเป็นลำแสงเกรี้ยวกราดเหมือนฝนดาบสายฟ้า หลัวเฟิงยกโลทองรับแรงขังเหมือนทวีปทั้งแผ่นถล่มซ้อน เขาสูดหายใจไม่ออก รู้สึกถึงแรงอัดหนักหน่วงจนเลือดเนื้อสั่นสะเทือน ดาบสายฟ้าฟาดซ้ำ เป้ง หลัวเฟิงพลาดจังหวะป้องกัน หมุนตัวเล็กน้อย แต่ปลาทองหนึ่งตนพุ่งทะลุร่างผ่านหลัง อีกตนพุ่งตรงเข้าอก ทำให้เลือดสาดกระเซ็น อวัยวะภายในฉีกขาดพรั่งพรู เสียงระเบิดชั่ววูบ บูม ซาเวจลอยตัวลงมาโลดแล่นบนพื้น ประหนึ่งเทพเจ้าสงครามบาดเจ็บสาหัส แต่ยังคงยืนหยัดจ้องร่างหลัวเฟิงที่นอนคุกเข่าอยู่บนพื้น ทันที กระสุนดาบทอง สิบแปด เล่มแตกตัวจากร่างซาเวจร่วงกราวบนพื้นประลอง ดังก้องจนก้องสะท้อนดังจังหวะแรกของการต่อสู้ ไร้เสียงเชียร์ ไม่มีเสียงร่ำลือ ผู้ชม หนึ่งพัน ล้านคน ต่างเงียบจนได้ยินเพียงเสียงหายใจหนักๆของสองอัจฉริยะบนเวที คนหนึ่งยังคงยืนหยัดท้าทาย อีกคนสลบไสลบนพื้นดิน ซาเวจยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น จ้องมองร่างไร้วิญญาณของหลัวเฟิงที่พับกับพื้นสังเวียน ซาเวจพึมพำเบาๆ หลัวเฟิง แผนของฉันตั้งแต่ต้นคือเอาชนะคุณให้ได้ แล้วค่อยฆ่าตัวตายหลังจากนั้น จะได้เข้าไปต่อสู้ในวงล้อมผู้แพ้ แต่พลังของคุณมันเกินความคาดหมายของฉันไปไกล จนฉันไม่มีแม้แต่โอกาสจะชนะคุณได้เลย ต่อให้ฉันแลกหมัดแลกพลังจนหมดลมหายใจ การเอาชนะคุณก็ยังสำคัญกว่าการฝึกในวงล้อมผู้แพ้อีก ซาเวตสูดลมหายใจลึก สั่นสะท้านกับความทรงจำของการปะทะเมื่อครู่ และที่สำคัญ เมื่อคุณกล้าเสี่ยง เปิดศักยภาพเต็มที่ ฉันก็ไม่อาจบันดาลพลังที่เพียงพอจะสยบคุณ และเก็บคุณไว้ยังชีวิตได้คำสารภาพของซาเวตชัดเจนเกินคาด เขาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดซ้ำอีกครั้งในหัว แต่เสียงสั่นเครือยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของคู่ต่อสู้ ในใจซาเวตเลื่อนภาพกลับไปมา ชั่วขณะหนึ่ง เขาวางใจว่าพอได้ปล่อยกลยุทธ์ดาบทะลวงฟ้ามาวางบนแผงศัตรูก็คงทำให้หลัวเฟิงตื่นตระหนกพอที่จะเสียการควบคุม เขาอยากเห็นหลัวเฟิงชะงักงัน หลุดช่องทางให้เขาเข้าใกล้ฟันจนไร้ซึ่งโอกาสทัดทาน แล้วค่อยจบด้วยการฆ่าตัวตาย ยอมแลกทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเองในการแข่งขันวงล้อมผู้แพ้ ให้คุ้มค่ากับชื่อเสียงอันโหดเหี้ยมของเขา แต่ความเป็นจริงกลับสวนทางแผนโดยสิ้นเชิง ทันทีที่ซาเวตผนึกพลังทั้งลมหายใจ เข้าปลดปล่อยกฎต้นกำเนิดทั้งพื้นและอวกาศออกมา รูปแบบแรกของพื้นที่สมบูรณ์ First Form Arc Light ปรากฏขึ้น พลันบิดเบือนอากาศรอบตัว และก่อให้เกิดเงาสะท้อนของซาเวตขึ้นมาอีกหนึ่งตัว แต่ด้วยมโนภาพที่หลอกให้ขยับไม่ถูก เขาจึงตายใจว่าตัวเองจะสะใจได้ง่ายๆ ทว่าในเวลาต่อมา หลัวเฟิงไม่ได้ตกหลุมพรางตามที่คาด เขารู้ชัดถึงพลังเชิงทฤษฎีของเทคนิคล้ำลึกนั้น จึงไม่ได้ถูกทำให้ชะงัก แต่กลับเลือกที่จะหยุดพักชั่วเสี้ยววินาที เพื่อกระจายพลังสองลำแสงรุ้งให้กลายเป็นดาบสีทองเล็กๆสิบแปดเล่ม แล้วดูดซับแรงกดดันจากอาร์คไลท์ไว้รอบตัว ก่อนจะพลิกวิบากสกัดจุดอ่อนของซาเวตในพริบตา เมื่อดาบสีทองสิบแปดเล่มตามประสาทสัมผัสของหลัวเฟิงกำจัดจังหวะพลั้งเพลยของซาเวตและเปลี่ยนกลับเป็นดาบสองเล่มขนาดใหญ่ในท่าโจมตีเดียวกัน เส้นทางกลับทีละกระบวนท่านั้น กินเวลารวมไม่ถึงหนึ่งในสิบวินาที ซาเวตยืนนิ่ง น้ำตาปนน้ำลายเม็ดหนึ่ง แต่ดวงตายังลุกวาว ชี้ ชี้ การโจมตีของหลัวเฟิง มันรวดเร็วและคมกริบเกินจะรับมือ เมื่อฉันระดมฟันตามทัน เขาก็กระจายศูนย์แรงชนิดที่ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะแตะต้องตรงไหนก่อนดี เพราะฉะนั้น ฉันสู้เขาไม่ได้จริงๆ เขาสัมผัสได้ถึงสภาพจิตใจที่สงบนิ่ง แผ่ซ่านเยือกเย็น นี่แหละ ความสงบอย่างแท้จริง ฉันไม่มีวันไปถึงระดับนี้ ความจริงแล้ว วิญญาณอันหนาแน่นและใจที่นิ่งสงบเยือกเย็นของเผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายเขาทอง ยังฝังอยู่ในเลือดของหลัวเฟิงด้วย การฝึกสภาวะจิตใจของล่อสองพี่น้อง ถูกผสมผสานกับแนวทางสังหารที่เยือกเย็นโดยกำเนิด จึงทำให้หลัวเฟิงพิชิตดาบสองเล่มพร้อมกันได้ ไม่เพียงแต่การผสมอานุภาพแห่งกฎกำเนิดทั้งสองแขนงเท่านั้น แต่อาศัยจิตอารมณ์ที่ไม่หวั่นไหวต่ออันตราย ณ พระราชวังคริสตัลอันงดงามกลางทุ่งดาว กันวู บรรดาอมตะผู้ยิ่งใหญ่ต่างปรากฏกาย เดินหน้าสบตาจอฉายฟุตเทจ อมตะผู้ใหญ่สง นานแค่ไหนแล้วสำหรับศึกอัจฉริยะรูปแบบนี้ ตั้งแต่ยุครบกำจัดโลก นับสู่การแข่งขันอารีนาไม่มีใครโชว์ศักยภาพสูงสุดของพื้นดิน และอวกาศพร้อมกันได้เท่านี้ สมกับการรอคอยกว่า หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านปี เสียงโลหะเคลือบความสุขุมดังขึ้น ขณะที่ตัวโคตรอมตะแต่ละองค์พยักหน้าและยอมรับว่า การต่อสู้ระหว่างหลัวเฟิงกับรงจุน คือตำนานใหม่ของกันหวู ในภายในสวนหญ้าของวิลล่าหลัวเฟิงในอ่าวนายสตาร์ เทพเจ้าเย็กโพ เธอดี ตอนนี้แกกลับมาแล้ว แกไปไหนมาหลังสงครามสังเวียน ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งกลุ่มรวมทั้งซินซินและลูกๆตั้งคำถาม หลัวเฟิง กลับมาดูข้อมูลในเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริงอีกครั้ง พวกเขาติดตามทุกแมตช์และวิเคราะห์จุดแข็งของทุกคนไว้หมด ซินซิน ยังไงก็ตามข่าวดีก็คือ ไม่มีใครกล้ามาท้าประลอมหน้าแก ในขณะที่แกคุมดาบสีทองสองเล่มพร้อมกัน ซาเวตจบการแข่งขันในสังเวียนอย่างเจ็บช้ำ แต่เกียรติยศของหลัวเฟิงยังคงบังเกิด ในบ้านของหง เทพเจ้าหงและเทพเจ้าโลพลัง เฝ้าดูภาพและรอการกลับมาของหลัวเฟิง บู เดออาซึกะ ชายชราผมสีเงินนั่งตรงข้ามหน้าหลัวเฟิงด้วยสายตาเปี่ยมยินดี บูเดออาซึกะ ขอแสดงความยินดีด้วยหลัวเฟิง สามการสังหารติดต่อกัน ชัยชนะนัดสุดท้ายก็เลือกยิ่งกว่าที่คิดไว้เยอะมาก หลัวเฟิง ผมเองก็งงนิดหน่อยครับ แต่ทุกอย่างเป็นไปตามการฝึกฝน ชายชราพยักหน้า บูเดออาซึกะ การแข่งขันนัดที่สี่ในวันพรุ่งนี้ ตราบใดที่แกชนะ รีพอจะจองช่องให้แกทันที ขอให้เตรียมตัวและอย่าประมาท เพราะคู่แข่งแกทรงพลังเหลือขนาปนับ หลัวเฟิง ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมหลังดวลสังเวียน ที่บ้านหงในอ่าวนายสตาร์ เทพเจ้าโลพลังและซินซินรออยู่ หน้าบ้านหงเปิดออก เทพเจ้าโลพลัง เธอดี แกกลับมาแล้ว งั้น เทพเจ้าหงยิ้มน้อยหนึ่ง เทพเจ้าโลพลัง แล้วแกจะไปไหน เขาบอกว่า แกคงออกตามหาอาจารย์นั่นอีกครั้ง ไม่ใช่หรือ หลัวเฟิง ใช่ครับ ผมต้องไปเรียนรู้เทคนิคล้ำลึกของโบราณ พลังดินและอวกาศ ผมยังอ่อนหัดอยากฝึกให้เยือกเย็นยิ่งขึ้น หงขมวดคิ้ว แต่ผ่อนลมหายใจ เทพเจ้าโลพลัง แกหมายถึงตัวเจ้าพิภพล่อใช่ไหม หลัวเฟิง ใช่ครับ ผมจะไปตามหาเขา หงจ้องตาหลัวเฟิง พลางรำพึง เทพเจ้าโลพลัง แกเตรียมใจไว้นะ สองหมื่นปีที่แกจะเดินทางกับเจ้าพิภพแห่งเวลาไม่ใช่เรื่องเล่นๆ หลัวเฟิงเยือนนิ่ง ซึมซับความหมาย ถึงจะหวั่นนิดหน่อย แต่สายตาก็เต็มไปด้วยประกายแห่งปณิธาน เจ้าพิภพแห่งกาลเวลาเงยหน้ามองหนึ่งหึงด้วยดวงตาโล่งโปร่ง บอกฉันได้ไหมว่าทำไมจู่ๆคุณถึงตัดสินใจรับฉันเป็นศิษย์ทั้งๆที่ฉันยังมีเวลาอีกหลายวันก่อนจะถึงกำหนด หนึ่งหึงพยักหน้าเบาๆถอนหายใจก่อนตอบอย่างสัตย์จริงว่า ใช่ครับ การแข่งขันครั้งล่าสุดของพี่ชายคนที่สามทำให้ผมรู้ว่าในชั่วพริบตาพลังระหว่างเราทั้งสองมีช่องว่างแค่ไหน ผมเองไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วป่านนั้น ดวงตาของเจ้าพิภพแห่งกาลเวลาเบิกโพลงเล็กน้อย เขายิ้มอย่างพึงใจ คุณตระหนักถึงความกดดันได้ดี นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วขึ้นยานจักรวาลมาพบกับข้า ข้าจะขยายเวลาคิดให้เหลือเพียงหนึ่งวัน เพื่อให้คุณได้กลับไปบอกลา ครอบครัวและเพื่อนฝูงอย่างเต็มที่ ขอบคุณครับ หนึ่งเหิงรับคำ ไม่นานหลังหลอดแห่งกาลเวลาก็ก้าวจากไป ทุ่งดารา Black Dragon Mountain จึงเหลือเพียงสามพี่น้องอันเป็นที่รัก หนึ่งเหิง เทพเจ้าสายฟ้า และหนึ่งเฟิง เทพเจ้าสายฟ้ายืนอยู่เบื้องหลัง ยกมือขึ้นถาม พี่ใหญ่ เกิดอะไรขึ้นถึงฉุกละหุกขนาดนี้ เจ้าพิภพแห่งกาลเวลาเพิ่งมาบอกว่าจะให้เวลาคุณคิดสิบวัน พออีกสองสามวันมันยังไม่หมด deadline เลยนะ หนึ่งเฟิงดูอากักอักอวนเล็กน้อย ก่อนจะส่งสายตาเชิงท้าทายไปหาพี่ชาย ผมตัดสินใจเองว่าจะไปหาอาจารย์ก่อนเวลาที่กำหนดครับ เทพเจ้าสายฟ้าถามด้วยน้ำเสียงห่วงใย คุณแน่ใจเหรอว่าอยากไปกับเจ้าพิภพแห่งกาลเวลา การเดินทางครั้งนี้จะกินเวลานับหมื่นปี โลกของเราจะไม่เห็นหน้าคุณอีกตลอดสองหมื่นปี นึกภาพออกไหมครับว่ามันนานขนาดไหน หนึ่งเหิงยิ้มอย่างนิ่งสงบ ไม่เป็นไรครับพี่ เรายังพบกันในเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง มันไม่เหมือนกัน เทพเจ้าสายฟ้าส่ายหน้าแล้วถอนหายใจ หนึ่งเฟิงจ้องมองดวงตาพี่ชายก่อนจะถามเบาๆ พี่ใหญ่ แน่ใจแล้วใช่ไหม หนึ่งเหิงส่งยิ้มอบอุ่น มือข้างหนึ่งวางบนบ่าเทพเจ้าสายฟ้า ใช่ ผมมั่นใจ การจากไปครั้งนี้ คุณจะไม่ได้เห็นโลกใบนี้อีกยาวนานสองหมื่นปี ไม่ได้เห็นบ้านและครอบครัวเลย หลัวเฟิงวางมือบนไหล่พี่ชาย หนึ่งเฟิงพยักหน้า เมื่อผมเลือกเส้นทางแห่งการฝึกฝน เพื่อตามหาจุดสูงสุดของความแข็งแกร่ง ผมก็พร้อมจะแลกทุกอย่าง ไม่มีสิ่งใดสำคัญยิ่งกว่าการชัยชนะ หนึ่งเหิงหลับตา ครอบครัวของผมทั้งหมดโตแล้ว จึงไม่มีปมผูกมัดใด หากทำเป็นผมก็แค่พบหลานๆในเครือข่ายเสมือนจริง ส่วนบ้านมันอยู่ในหัวใจผมแล้ว ผมพร้อมสละสมบัติทั้งหมดเพื่อแลกกับโอกาสนี้ ดวงตาคู่หนึ่งอาบแสงระริก เมื่อภรรยาผมจากไป ลูกโตแต่งงานหมด สิ่งสุดท้ายที่ยังเหลือคือศิลปะการต่อสู้ และการท่องจักรวาลเพื่อพิสูจน์ตัวเอง นั่นคือชีวิตที่ผมปรารถนา ยิ่งในจักรวาลอันแสนกว้างใหญ่ ใครแข็งแกร่งกว่าเราก็เยอะเหลือเกิน เป้าหมายของผมไม่ใช่แค่แข็งแกร่ง แต่เป็นหนึ่งในผู้โดดเด่นที่สุด ทั้งสามสบสายตากัน รู้สึกได้ถึงจิตใจกล้าแกร่งและทะเยอทะยาน เอาละ เจ้าพิภพแห่งกาลเวลายิ้มอย่างภาคภูมิใจ ทายกันดูซิว่า ครั้งหน้าเมื่อเราสามพี่น้องมาพบกัน ว่าใครจะแกร่งกว่ากัน เทพเจ้าสายฟ้าและหลัวเฟิงต่างยิ้มรับเสียงหัวเราะกึกก้องไปทั่วบริเวณโดโจออฟลิมิตส์ ไม่นานถัดมายานจักรวาลลำจานสีน้ำเงินเข้มกระโจนทะยานขึ้นฟ้า ทิ้งให้ฐานหงหนิงว่างเปล่าเหลือเพียงความเงียบงัน ลาก่อนพี่ใหญ่ เทพเจ้าสายฟ้าโผกอดหนึ่งเหิงแน่น ผมจะรอวันที่เราได้แข่งกันอีกครั้งในเครือข่ายเสมือนจริง หลัวเฟิงส่งเสียงร่ำลา เมื่อมองร่างยานจักรวาลแล่นลับหายลาย ราวกับสัญญาณเริ่มต้นของบทใหม่แห่งชีวิต ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมปีจีน สองพันหกสิบหก หลังจบการประลองอัจฉริยะครั้งที่ สี่ ผู้รอดชีวิต หกร้อยยี่สิบห้า คนได้รับสิทธิ์ขึ้นรายชื่อ ส่วนอีก เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน ต้องลงสังเวียนในวงล้อมของผู้แพ้ต่อสู้กันจนกว่าจะคัดเลือกอีก สองร้อยเจ็ดสิบห้า คนสุดท้าย หลังเวทีอันดุเดือด หนึ่งเฟิงกลับมายังปราสาทมรดกของเขาที่หยางโจว มณฑลเจียงนาน เดินขึ้นระเบียงด้านหลัง ดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า เขาได้นำถ้วยชาขึ้นจิบเล็กน้อย พี่ชายจากไปพร้อมเจ้าพิภพแห่งกาลเวลาแล้ว เสียงหัวเราะสนั่นสะท้าน และคำมั่นสัญญาที่พวกเขาร่วมกันยังดังก้องอยู่ในหัว ไม่กี่พันปีหรือหลายหมื่นปีข้างหน้า พวกเราสามพี่น้องจะได้พบกันอีกครั้ง ไฟในอกของหลัวเฟิงส่องประกาย ผมจะไม่หยุดฝึก ทั้งฝึกฝน ฝึกฝน ฝึกฝน ถัดมาไม่กี่ชั่วโมง เขาแยกจิตสำนึกออกเพื่อเข้าสู่เครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง ภายในโรงฆ่าสัตว์ เขตฝึกทัพ พื้นเป็นทุ่งกว้าง แต่บรรยากาศกลับเยือกเย็น ด้านบนเต็มไปด้วยนกโลหิตนับไม่ถ้วน พวกมันรุมล้อมหลัวเฟิงที่ยืนบนกระสวยมนต์ดำ อาวุธวิญญาณระดับห้าใหม่ของเขา ลบ ลบ ห้ามถูกนกเหล่านั้นแตะต้อง เสียงบาบะตะเหมือนฟันก้องสะท้อน เขาต้องหลบหลีกการโจมตีกระจายพันธุ์ของนกโลหิต ด้วยความเร็วที่ว่องไวราวกับเงา แต่เพียงแค่ตัวแรกก็ล้มแล้ว ล้มอีก ชิป โว้ย รัวกว่านี้ ยิ่งว่องไวยิ่งดี บาบะตะตวาดเสียงดัง ดวงตาร้อนเผา ทันใดนั้น ผืนหญ้าหายไป กลายเป็นโรงงานหนักอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเครน ระบบสายพานและเครื่องจักรล้ำยุค เริ่ม บาบาตะสั่ง พื้นที่เปลี่ยนโฉมให้เกิดการทดสอบสภาพจิตใจสุดโหด หลัวเฟิงหยัดยืนกลางห้องกลไกด้วยท่าทีเยือกเย็น เขาไม่สะทกสะท้านต่อเสียงตะโกนและกระแสพลังของปีศาจน้อยแม้แต่น้อย เวลาผ่านไปสิบกว่านาที บาบาตะทดลองเปลี่ยนรูปแบบฉากฝึกต่างๆให้ยากยิ่งขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนท้ายที่สุดหนึ่งเฟิงก็ฝ่าด่านนรกของบาบาตะได้ครบทุกด่าน ในขณะเดียวกันศึกในวงล้อมของผู้แพ้ดุเดือดขึ้นทุกเวลา แต่สำหรับเขากลับกลายเป็นสนามทดลองกลยุทธ์และความสามารถใหม่แทบทั้งสิ้น บาบาตะยืนมองหนึ่งเฟิงที่ยังคงสงบนิ่งกลางจักรวาลเสมือนจริง พลางยิ้มอย่างพึงใจ ยอดเยี่ยมมากหลัวเฟิง ครั้งนี้ข้าเริ่มเชื่อว่าคุณจะกลายเป็นอัจฉริยะเหนืออัจฉริยะในช่วงเวลาไม่นาน ขอบคุณครับบาบาตะ หลัวเฟิงเพียงยิ้มบาง การเดินทางสู่จุดสูงสุดยังอีกยาวไกล แต่หัวใจเขาเต็มเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญ เวลาผ่านไป แม้แต่ผู้ล่วงรู้กฎกำเนิดเวลาจนช่ำชอง ก็ไม่อาจหยุดยั้งหรือย้อนคืนเวลาได้ชั่วขณะเอ่ย แม้อดัมภพจะพยายามต่อต้านกาลเวลา เอกภพย่อมฟื้นคืนสภาพดั้งเดิมในไม่ช้า ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลนี้ แม้แต่สิ่งมีชีวิตอันทรงพลังที่สุด จะบิดเบือนการเคลื่อนไหวของจักรวาลได้ การถ่ายทอดดวลวงล้อมของผู้แพ้ ยาวนานเสมือนละครโทรทัศน์อันไม่สิ้นสุด จากผู้เข้าร่วมกว่า หมื่นสองพัน คน ลดจำนวนสู่หลักพัน หกร้อยห้าสิบห้า คน หลักร้อยที่เหลืออีกเพียงไม่กี่สิบ แยกจะหลบเลี่ยงความล่าช้าหรือการยืดเยื้อทางเวลาได้ ปีจีน สองพันหกสิบเก้า วันที่ สอง มีนาคม วันสุดท้ายแห่งการดวล ในห้องรับรองอันโออาบนเกาะลอยเหนือทวีปกันวู่แห่งเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง ชายชราสวมชุดคลุมสีขาวเรียบง่าย ยืนขึ้นอย่างสง่างาม ประสานมือไหว้เบาๆ เทพแห่งดาบอันเป็นผู้กล้าในชุดเกราะสีทอง ยืนเคียงข้างเปล่งออร่าคล้ายเกล็ดโลหะสุกใส มีโค้งทองอันเป็นสัญลักษณ์บนหน้าผาก ร่างกายเขาแผ่พลังอันหนักหน่วงยิ่งกว่าดาบทั้งปวง ชายชุดเกราะสีทองเอียงศีรษะ นี่คือหลัวเฟิงที่ท่านกล่าวถึงหรือ ชายชุดคลุมสีขาวพยักหน้า ใช่แล้ว วันนี้คือวันสุดท้ายแห่งการดวล และนี่ย่อมเป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในครั้งนี้ อ่า หากท่านจะแน่เขาให้ข้าดู ท่านเห็นว่าบูเดอาซึกะ พังน้อยผู้นี้ มีโอกาสติดอันดับ หนึ่งพัน ทั่วจักรวาลได้หรือ ชายชุดคลุมสีขาวผงกหน้า เทพแห่งดาบ ท่านจะทราบเองทันเมื่อได้ชม จอภาพบรรเลงการดวลเคียงข้างของหลัวเฟิง และคู่ต่อสู้พันท้ายสุดบนเวที บนจอภาพนั้นหลัวเฟิงสวมชุดเกราะสีเทาเข้ม ถือไม้เท้าสายยาวสีทองเข้ม เผชิญหน้าเยาวชนแคระถือดาบคู่ ดาบทั้งสองเล่มเคลื่อนไหวรวดเร็วราวแสงไฟผ่า ทว่าเมื่อใกล้หลัวเฟิง เขาก็แผ่รัศมีเหยียนชินปิงจากกระสวยเมฆดำ กลายเป็นลำแสงสีทอง ดุจเปลวไฟหลบหลีกได้ในเสี้ยววินาที ไพเยาวชนแคะตวัดดาบ ทว่าเพียงเสียงสั่นสะท้าน ดาบสีทองหนึ่งเล่มผุดขึ้นพิฆาตกลางอากาศ เฉียนผ่านศีรษะคู่ต่อสู้ในพริบตา ช เยาวชนแคระร้องด้วยความเจ็บปวดทว่าพลังกว่าคนอื่นนับพันก็ไร้ประโยชน์เมื่อต้องขวางดาบเพียงเล่มเดียว ผู้ควบคุมเครื่องอ่านวิญญาณเอกภพเพียงดาบเดียวก็ทำให้เขาทะลวงเหล่านี้ ชายชุดเกราะสีทองชมเชย เมื่ออาวุธเหยียนชินปิงผสานกฎกำเนิดทองแล้วยากจะควบคุมการเปลี่ยนทิศทางแต่ดูเขาทำได้ราวปาฏิหาริย์ ชายชุดคลุมสีขาวเลื่อนสายตาไปยังภาพแห่งการแข่งขันในอดีตของหลัวเฟิงกับหลงจุน นั่นหลงจุนเยาวชนอัจฉริยะอันดับหนึ่งแห่งจักรวาลกันวู่แต่ความแกร่งทั้งปวงยังไม่อาจขึ้นถึงอันดับหนึ่งของจักรวาลทั้งหมด ฮะ เทพแห่งดาบร้อง หากเขายังได้อันดับหนึ่งในจักรวาลกันวูเป็นเรื่องง่ายแต่ให้ก้าวสู่อันดับหนึ่งของทุกประเทศอันพันแปด บายอมรับว่าที่ยากเกินกำลัง ชายชุดเกราะสีทองว่ายิ่งกว่าแม้หลัวเฟิงจะเพิ่มดาบสีทองสองเล่มพร้อมกันเขาก็น่าจะก้าวสู่เพียงระดับ สามพัน ถึง ห้าพัน อันดับแรกเท่านั้น ชายชุดคลุมสีขาวหยิบรีโมทเลื่อนฉากรายการวงล้อมผู้แพ้ขึ้นมา แม้กระนั้นจากการดวลมากกว่า เก้าพัน นัดในรอบเกือบสามปีพัฒนาการของหลัวเฟิงช่างชัดเจนยิ่งนักเขาก้าวผ่านอัจฉริยะระดับดาวฤกษ์หลายคนแรงผลักดันนี้เกินคาดหมายไปไกล เช่นนี้ก็แปลว่าระดับจริงของเขาอาจสูงกว่าที่แสดงออกมาทั้งปวงแม้การแข่งขันที่พลาดทิ้งพลังการต่อสู้หลายหมื่นครั้งจะยังไม่บังคับให้เขาเปิดเผยพลังทั้งหมดก็ตาม เทพแห่งดาบนิ่งไปครู่ก่อนกล่าวเบาๆ ถ้าเขายังพัฒนาต่อไปจนถึงสุดยอดอัจฉริยะจาก พันแปดร้อย ประเทศในจักรวาลเขาอาจติดอันดับ หนึ่งพัน ได้แต่ให้ก้าวสู่ท็อป หนึ่งพัน นั้นยังคงต้องพิสูจน์ ขณะที่สองอมตะเอกภพต่างคุยกันผู้ชมในห้องเตรียมการบนเกาะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็กระซิบกันว่า นั่นหลัวเฟิง เขาเจอจรัสเหมือนดาวฤกษ์พัฒนาการรวดเร็วเกินคาด แม้แต่ผมก็กะว่าเขาแกร่งแต่นี่แรงดิ ซาเวจปรากฏตัวในชุดเกราะเทาเช่นหลัวเฟิงต่างกันตรงผมยุ่งราวหมาป่าหลัวเฟิงการฝึกฝนของคุณทรงพลังตลอดสามปีที่ผ่านมา ผมไม่มีทางผ่อนคลายต่อหน้าคุณได้หลัวเฟิงตอบเยือกเย็น คุณคือคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตผม เสียงผู้จัดการดังขึ้นเรียนอัจฉริยะทั้งพันท่านพร้อมแล้วหรือยังผ่านห้องเตรียมไปยังสังเวียนทางเดินได้ เด็กหนุ่มพันคนทยอยออกไปทุกคนยังจับจ้องซาเวสสูงใหญ่ราวเทพสงคราม เทพเจ้าสายฟ้ายืนส่งท้ายลาก่อนพี่ใหญ่ขอให้โชคดีบนเส้นทางใหม่ พบกันในเครือข่ายเสมือนจริงหนุงฟึงตะโกนจากเบื้องหลัง ยานจักรวาลลำจานสีน้ำเงินพยานขึ้นฟ้าราวสายรุ้งทิ้งให้ฐานหงหนิงว่างเปล่าเหลือเพียงสายลม เอ็กซ์ เอ็กซ์ มิถุนายน สองพันหกสิบเก้า โลกมณฑลเจียงนานเมืองหยางเจา วันสุดท้ายแห่งการดวลเพิ่งผ่านไปหนุงเฟิงนั่งบนระเบียงปราสาทรับรางวัลความทรงจำบรรยากาศแดงโพลนเหมือนรับรองคำมั่น ไม่ว่ากี่พันปีเรา จะมาพบกันอีกครั้ง ไฟในดวงตาเขาไม่หมดดับ บาตาบาตะพาเราเข้าสู่เครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง เขาแยกร่างออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยังยืนบนระเบียง อีกส่วนทะลุผ่านมิติเข้าโรงฆ่าเฉือดในเครือข่าย บาตาบาตะปีศาจน้อยโผพุ่งมาข้างๆ ฮ่าฮ่าสวัสดีอีกครั้งหลัวเฟิง หลังจบดวลคุณมีเวลาพักสามวัน นี่เพิ่งผ่านวันแรก ข้าจัดคู่ต่อสู้ให้เจ้าแค่บอกมา ผมต้องการอาวุธวิญญาณสำหรับบิน บิดดัวและหลบโมเมนต์ในพื้นที่แคบๆได้ บาตาบาตะเอามือปาดคาง เจ้ายังหาระยะยาวหรือระยะสั้นกันแน่ ระยะยาว หลัวเฟิงตอบหนักแน่น ผมมีเวลา ดีละ บาตาบาตะลอยสูง ข้าเลือกกระสวยเมฆดำให้เจ้า อาวุธวิญญาณระดับห้า แข็งแกร่งและคล่องตัวสุดยอด เอามาพิสูจน์ทีละขั้น ระยะเวลาเท่าไรจึงจะก้าวหน้ามาก บาตาบาตะถาม ขึ้นกับความเข้าใจของเจ้า บาตาบาตะยิ้ม ถ้าเอาจริง ภายในหนึ่งปี เจ้าจะแกร่งกว่าตอนนี้สิบเท่า แต่ถ้าขยันไม่พอ ร้อยปีก็อาจยังไม่พอ ตั้งแต่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันหกสิบหก ดวลวงล้อมของผู้แพ้ดุเดือด วันหนึ่งสู้สิบนัด หกนัดแรกใช้เวลาไม่ถึงนาที หลัวเฟิงผ่านมันไปสบายดั่งภาพสะท้อน สิบ กรกฎาคม ยี่สิบ กรกฎาคม เดือนผ่านเดือน พัฒนาการของเขายิ่งน่าทึ่ง บาตาบาตะสร้างสนามฝึกรูปแบบต่างๆ เปลี่ยนบรรยากาศเป็นผืนหญ้ามีฝูงโลหิต พอปรับเป็นโรงงานจักรกล บาตาบาตะสั่ง เริ่ม หลัวเฟิงยังคงนิ่งสงบ ชนะบททดสอบนรกทั้งหมด ส่วนวงล้อมผู้แพ้กลายเป็นห้องทดลองกลยุทธ์ไร้ที่สิ้นสุดให้เขา จนแล้วจนเล่า หนึ่งพันสองร้อย วันผ่านไป เวลาสารพัดฝึกฝน ท้าตายทุกขีดจำกัด หลัวเฟิงยังยั่นว่าวิถีสู่สุดยอดไม่มีวันเดียวง่ายอีกต่อไป